สิบ สถานที่เที่ยวสวยแต่อันตรายที่สุดในโลก นอกจากการไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ดูความสวยงามต่างๆแล้ว แทบจะไม่น่าเชื่อเลยว่ามีบางคน ก็ไปเที่ยวเพื่ออยากจะกระตุ้น ต่อมอะดรีนาลีนให้มันหลั่งไปทั่วร่างนะครับ เสริมสร้างความตื่นเต้นเร้าใจในชีวิตเหมือนกัน แต่สองอย่างนี้มันก็มาอยู่รวมกันในที่เดียว ได้เหมือนกันกับสิบสถานที่เที่ยวสวยแต่อันตรายที่สุดในโลก ดูแล้วจะต้องสองจิตสองใจเลยว่า คุณจะกล้าไปหรือเปล่า หนึ่ง ยังกาสโรด โบลิเวีย ถนนที่อันตรายที่สุดในโลกมีฉายาว่า Road of Death ว่ากันว่ามีผู้เสียชีวิตที่นี่กว่า หนึ่งพัน คน เพราะทางสัญจรที่แคบ และโค้งอันตราย แถมยังมีหมอกปกคลุมหนาแน่น และไม่มีรั้วกั้นอีกด้วย มีความยาวทั้งหมด หกสิบสี่ กิโลเมตร จุดที่สูงที่สุดอยู่ที่ สาม กิโลเมตร แต่ก็ยังนับว่าเป็นโชคดีที่ตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างทางลัด เลี่ยงจากถนนสายมรณะเส้นนี้แล้ว สอง The Doorway of Hell เติร์กเมนิสถาน หลุมไฟแปลกประหลาดนี้ตั้งอยู่กลางทะเลทราย คาราคุม มันเป็นหลุมไฟที่เกิดขึ้นด้วยน้ำมือของนักธรณีวิทยาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และนับแต่นั้นก็เกิดการเผาไหม้มาตลอด โดยนักวิทยาศาสตร์ของสหภาพโซเวียตค้นพบ และเชื่อว่ามีแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ จึงตั้งแท่นขุดเจาะเพื่อแสวงหาก๊าซ และปริมาณของก๊าซมีเทนได้กระจายตัวออกมาสร้างความเสี่ยงอย่างมาก และเกิดเผาไหม้มาตลอดจนกลายเป็นประตูสู่นรกที่สร้างความตื่นตระหนกท่ามกลางทะเลทราย สาม โททันกา นอร์เวย์ โททันกาเป็นภาษานอร์เวย์ แปลว่า ลิ้นของโทร ตามลักษณะที่เป็นแผ่นหินบางชี้ยื่นออกมาจากหน้าผา มีความสูงอยู่ที่ สองพันสามร้อย ฟุต หรือประมาณ เจ็ดร้อย เมตร เหนือทะเลสาบ ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นหน้าผาที่หวาดเสียว และก็สวยที่สุดในโลก สี่ เกาะปะการังบิกินี่ ที่หมู่เกาะมาเชล หากมองเผินๆ ที่นี่เป็นหมู่เกาะที่สวยงามราวกับอยู่บนสวรรค์ แต่เมื่อก่อนนั้นเกาะบิกินี่เคยถูกใช้เป็นสถานที่ทดลองนิวเคลียร์มาก่อน ทำให้บางส่วนมีการปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีอยู่ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นอันตรายต่อทุกชีวิตที่เข้าไปใกล้ ห้า เดสวอลเล สหรัฐอเมริกา เดสวอลเล หุบเขามรณะ ที่มีอากาศร้อนมาก ร้อนจนสามารถทอดไข่ดาวกินได้ภายใน สิบ นาที อุณหภูมิสูงสุดที่เคยมีการบันทึกเอาไว้ก็คือ ห้าสิบหกจุดเจ็ด องศาเซลเซียส หากคุณอยู่ที่นี่โดยไม่มีน้ำดื่มแล้วก็ คุณอาจจะเสียชีวิตได้ภายในเวลาเพียง สิบสี่ ชั่วโมง ถึงอย่างนั้นที่นี่ก็มีภูมิทัศน์ที่สวยงามแปลกตา เหมือนอยู่ต่างดาวยังไงอย่างนั้นเลย หก เกาะงูที่ประเทศบราซิล เกาะอันสวยงามและยังคงมีความเขียวชอุ่มไว้อย่างสมบูรณ์มากที่สุดนอกชายฝั่งของประเทศบราซิล แต่ในความสวยงามนั้นก็ซุกซ่อนอันตรายแบบสุดขีดเอาไว้ นั่นก็คือบนเกาะนี้เป็นที่อยู่อาศัยของงูหลากหลายสายพันธุ์กว่า ห้าพัน ตัว ซึ่งล้วนแต่เป็นงูที่มีพิษร้ายทั้งสิ้น ผู้ที่จะขึ้นเกาะจะต้องมีใบอนุญาตเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักวิทยาศาสตร์หรือนักวิจัย เจ็ด อาซิเดกเลค คามชากา ประเทศรัสเซีย ภายในคาบสมุทรคาชัตกา ดินแดนที่สวยสงบปราศจากมนุษย์ เป็นที่ตั้งของทะเลสาบสีคราม ที่อันตรายที่สุดในโลก เพราะทั่วทั้งบริเวณนั้น เต็มไปด้วยก๊าซพิษความเข้มข้นสูง อันเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟที่อยู่เบื้องล่าง มีมากว่า สี่ร้อย ปี ในยามหน้าหนาว แม้หุบเขาโดยรอบจะถูกปกคลุมด้วยหิมะ แต่ทะเลสาบนี้ก็ไม่มีวันกลายเป็นน้ำแข็งเลย แปด เมาท์วอชิงตัน สหรัฐอเมริกา บนยอดเขาของเมาท์วอชิงตัน อันเป็นที่ตั้งของหอสังเกตการณ์ เป็นที่ที่ถูกบันทึกว่ามีความเร็วลมในระดับพื้นผิว ที่เร็วที่สุดในโลกประมาณ สามร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้อุณหภูมิที่นี่ต่ำได้ถึงลบสี่สิบองศา เก้า ดารอนโวคาโน เอธิโอเปีย ปล่องภูเขาไฟดารอนตั้งอยู่ในทะเลทรายดานาคิน ในเขตพื้นที่สามเหลี่ยมอฟา บริเวณนี้มีความร้อนสูงมากถึง ห้าสิบ องศา มีปริมาณก๊าซสูง ซึ่งมีพิษและมีออกซิเจนน้อยมากจนแทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่ได้เลย สิบ Yellowstone National Park สหรัฐอเมริกา อุทยานแห่งชาติ Yellowstone เต็มไปด้วยน้ำพุร้อนและน้ำพุร้อนมากกว่า หนึ่งหมื่น แห่ง อุณหภูมิของน้ำในบ่อน้ำพุร้อนบางจุดสูงสุดถึง เก้าสิบสาม องศาเซลเซียส บันทึกของหน่วยบริการอุทยานแห่งชาติของสหรัฐ แจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตเพราะตกลงไปในบ่อน้ำพุร้อน สิบเก้า คน ล่าสุดคือปี สองพันสิบห้า ที่มีเหตุชายชาวอเมริกันพลัดตกบ่อน้ำพุร้อนที่เยลโลสโตน หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่อุทยานได้พยายามเข้ามากู้ร่าง แต่ปรากฏว่าร่างของเขาได้ละลายหายไปจนหมดเหลือแต่กระดูกเนื่องจากความร้อนและความเป็นกรดสูง และนี่คือ สิบ สถานที่เที่ยวสวยแต่อันตรายที่สุดในโลก ที่จะมาสร้างความตื่นเต้นเร้าใจในชีวิตของคุณ แต่ก็ควรจะระวังให้ดีนะครับ หากต้องไปท่องเที่ยวอย่างไรก็ตาม ในเมืองอื่นๆนอกเหนือจาก สิบ สถานที่เที่ยวสวยแต่อันตรายเหล่านี้แล้ว ก็อย่าเพิ่งวางใจ เพราะอันตรายต่างๆ สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอื่นต่อๆไปนะครับ โปรดกดติดตามให้เราด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดี